โหใจเกือบหายเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้วเอาละค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ในช่วง N K ช่วง โอ้ ซุ่มซ่ามเหมือนเดิมไม่มีผิด ตอนนี้อยู่ในช่อง N K Channel อีกแล้วนะคะ ซึ่งพี่วันนี้พี่จะไม่มีแอนิเมชันเปิดตัวนะ เพราะพี่ได้ทำการลบทิ้งเพื่อที่จะไปอัปเดตเกมมาแม่งใช้พื้นที่เยอะมหาศาล ก็ ไม่แน่ใจ ช่างมันแต่เขาว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตเพียบเลยหมาป่าเยอะเพียบเลย พี่เปิดมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละ อ้าว ไม่มีชื่อกูเฉยเลย อ่ะไม่เป็นไร เบื่อมันกำลังดาวน์โหลดไฟล์อยู่ โอเคครับผม เราค่อยมารีวิวต่อกันที่นัดพอเซิร์ฟเวอร์มันเปิดแล้ว มึงจะเปิดเที่ยงคืนไปได้นะ เที่ยงคืนนี่คือกูนอนแล้วนะ มึงห้ามเปิดเที่ยงคืนนะสำหรับแค่นี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เออเอ้ยไม่ใช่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  ก็คือสำหรับวันนี้พักกันแค่นี้ก่อนและพอเซิร์ฟเวอร์เปิดปุ๊บ เดี๋ยวเราก็รีวิวกันนะ ครับผม โอ้อย่าลืมมาโหลดอะไรพวกนี้ด้วยนะ <laughs> ทุกคนเรื่องใหญ่แล้วอ่ะ คือเขาให้เปลี่ยนชื่อใหม่อ่ะ พี่ใส่ชื่อเดิม ชื่อเดิมแล้วมันบอกว่ามีคนใช้ไปแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะทุกคน เอ้า กูหลงงง เฮ้ย ต้องไอ้นั่นรหัสใหม่จริงเหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวพี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอีกทีค่ะ เอ้า เอ้า เหรอ อ๋อ ทุกคนพี่เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือแบบว่าถ้าตรงไอ้ตรงค่ะไอ้ด้านบนล็อกเอาท์นะคะ มันไม่มีชื่อเราปรากฏอยู่คือ ไปแล้ว มันไม่เว้นแม้กระทั่ง ไอ ดี หลักอะเอ้ย ไอ ดี ไก่อะมันไม่เว้นอะมีเสียงเด็กกวนนิดหน่อยขออภัยด้วยนะคะ ไอ ดี ไก่มันก็ไม่เว้นอะเอ้า มันได้เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่หมดเลยเหรอ เศร้า ขออภัยกับเสียงเด็กด้วยค่ะ เออ ไม่ได้ใส่เพลงเศร้า เออ ไม่เป็นไร ก็อารมณ์เศร้าไปด้วยละกัน งั้นเดี๋ยวพี่ขอลองเข้าอีกเครื่องหนึ่งก่อนนะคะ เป็นเครื่องสีฟ้าเนี่ยแหละค่ะ ที่พี่บอกว่าของพี่มันอยู่แยกกันเนาะ เอาละค่ะ พี่ก็กำลังจะเข้าเครื่องฟ้านะ ถ้ามีเสียงอะไรกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ งง ซึ่งอะถ้าอาจกล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ พี่จะบอกเลยนะ มันเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ maintenance อะไรก็ไม่รู้ พี่โง่นิดหน่อยค่ะ มันและภาษาไทยมันก็เขียนและภาษาไทยด้านล่างมันเขียนว่ากำลังอัปเดตเกมกรุณากลับมาใหม่ภายหลังค่ะ มีการขาดด้วย โอ้ my god อ๋อ นี่จะเป็นคลิปเศร้าเหรอ งั้นเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผม ตอนที่พี่เปิดกล้องตอนนั้นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสาม โอ้โห อันนี้หกโมง my god เซิร์ฟนานจังเลย งั้นเดี๋ยวดู เดี๋ยวพอเซิร์ฟเปิดปุ๊บ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีค่ะ
เอาละค่ะทุกคนเซิร์ฟเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่า พี่นะคะต้องสูญเสียรหัสเก่าไปนะคะ ที่ทุกคนรู้จักนะก็คือ N K.JIM นั่นเอง พี่ได้สูญเสียไปแต่ไม่เป็นไรค่ะ พี่จะทำรหัสนี้ให้ดีที่สุดนะ นี่ เซิร์ฟใหม่ มันไม่มีโหมดหมาป่าเดียวดายแต่วิ่งมันเป็นอย่างนี้ ที่จริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก เราต้องกดไปที่การตั้งค่าครับผม ตรงโหมดวิ่งตอนนั้นมันจะเป็นทั่วไปเราก็กดแบบลากนะคะ แต่ถ้าใครว่าอันเก่าดีอยู่แล้วเราก็กดทั่วไปซะ นี่มัน มีแบบนี้ด้วยทุกคนในร้านค้า โอ้โห รอมาเป็นปีเป็นชาติ อันนี้พี่ได้ไปแอบเล่นมาแล้วนะคะ นี่มันมีบล็อกให้ต่อไปอย่างนี้ ถามว่ามีแบบนี้อย่างเดียวเหรอ ไม่ใช่ครับผม มันมีแบบ Amazing สุดๆเราบอกยังไงดีอะมันก็เป็นแบบอืม มันมีหลายอันเลยอะเนี่ย มีแบบแนวนอนแบบนี้ แนวล่างก็จะเป็นแบบ เละ โซนเละ แนวลากก็จะเป็นไม้แบบนี้นะคะ ส่วนถามว่าอันนี้เป็นยังไง อันนี้อิฐบล็อกครับผม ส่วนอันนอนก็จะเป็นแบบนั้นนะ โอเคไหม โอ้ เสียใจอยู่นะเนี่ย กูต้องเสีย เอ เค พี พี ขึ้นตามเขา เอ้ย เขาจะขึ้นตรงนั้น โชคดีจังเลย ขึ้นตามเพื่อน ขึ้นตามเพื่อน กูไม่น่าขึ้นตามเลย โอ้หวังว่าจะไม่มีใครเกลียดเอวานะ แล้วก็แบบยังไม่ได้โหลดส่วนแพ็กเสริมเลย ก็เลยมองเขาเป็นโคบาน วี เอื้อโอเค ครับผมได้แล้วโอ้น้องจะตีหัวพี่เอ้ยอย่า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  เขาคงไม่รู้จักพี่นะคะ อุ้ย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  เขาจะไปไหนอ่ะ เกนบอรนะเซตปานออ้าว เป็นยังไง บอกเลยนะคะพี่เห็นทุกคนใส่โคบานหมดนะ ทุกคนในโซนเลย พี่เห็นใส่โคบานหมดเลยอ้าว เอาติด แต่มันไม่ติดหรอกค่ะกด วิ่ง ซึ่งพี่เคยคิดติ้งต่อสร้างบ้านนะคะแต่ว่ามันบางพื้นที่มันก็สร้างไม่ได้เช่น ตรงไหนเอ้ย เอ้ยเอ้ย ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ได้ไปเล่นเครื่องน้ำเงินนะคะพี่หัวร้อนสุดๆกูสร้างบ้านของกูอยู่ดีๆแม่งมีคนเอาบาเลตมาเจาะกูหมด ก็คือไอตัวไม้ตัวพวกนี้นะคะมันเป็นเหมือนอารมณ์ไอวอลอะ อารมณ์เหมือนไอวอลอะนะเดี๋ยวเอาให้ดู เป็นอิฐบล็อกแบบนี้อิฐบล็อกแบบนี้เออ อารมณ์ไอวอล อะ มันมีแบบเป็นสะเก็ดสะเก็ดขึ้นมาเหมือนมันมีแบบสะเก็ดน้ำแข็งเหมือนไอวอลขึ้นมานะคะ คราวนี้พี่จะเล่นพี่สบัดดานเหมือนเดิม <laughs> โอ้ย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  กูมาตา กูว่ากูด่าคนดูแน่เลยกูมาตาเห็นไหมคะบางพื้นที่มันจะไม่สามารถไอ้นั่นได้นะ คนคงคิดว่าพี่วันสนามมวยมันก็ต้องไม่ได้อยู่แล้วปะ พี่บอกเลยค่ะ มันไม่ได้หมดนั่นแหละโอ้ยวิ่งก็โอ้ ไปดีมาดีเด้อพวก มันเขาต่อทุกคนเขาต่อโอ้เขามีไอ้นั่นเยอะขนาดนั้นเลยเหรออย่างว่ารหัสเก่าพี่มีตั้งสามร้อยกว่าเหรียญนะคะ รหัสใหม่มานี่คือหมด คิวไปตั้งหลายคนได้แค่ห้าเออ เอาทำไมคนนี้ไม่เห็นโคบานเออช่างแม่ง ก็ดีขนาดนั้นละ นี่สนามแข่งมันก็ไม่ได้เหมือนกันครับผมเดี๋ยวดูนะ ดูนะดูนะ ไอ้ไอ้นั่นมัน ฝากก่อนเกเนี่ยมันไม่ได้ครับผมมันทำไม่ได้นะ ตรงไหนก็ไม่ได้ หมดไหนๆก็มาตรงสนามแข่งแล้วพี่จะมาสอนบั๊กทุกคนค่ะ แต่มันก็แต่บั๊กตรงนี้มันก็ไม่สามารถสร้างบ้านได้นะคะโอ๊ยกูเดินอย่างบอดเลย กูเดินอย่างกระบอด อ่ะก็ขออภัยค่ะถ้าใครว่าพี่กาก พี่ก็กากอยู่แล้วแหละแค่มีแบบ ชุดสวยๆใส่แต่ตอนนี้ไม่ ก็คือพี่ต้องหาเงินเก็บนะครับ ไม่ก็ไปแบบไปตามหาพวกแบบในกิจกรรมนะ เฮ้ยเลยโอ้ ศูนย์รวมรถสปอร์ต ศูนย์การค้ารถสปอร์ตงั้นเดี๋ยว ทุกคนคงเห็นวิธีทำแล้วใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่อ่าเราขึ้นไปได้แล้วกัน นี่ครับผมขึ้นมาได้แล้วซึ่งตรงนี้มันก็ไม่สามารถวางได้เหมือนกันนะคะสังเกตว่ามันจะบอกว่า พื้นที่ไม่ถูกต้องไม่สามารถใช้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ทำได้แต่ในโซน relax อุ้ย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 ตะกี้เห็นอะไรฟ้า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 เดี๋ยวไปแอบดูหน่อยมันน่าจะเป็นแบบโลโบแบบที่พี่บอกนะคะมันอารมณ์มัน จี เอ็ม จะเอาไอ้นี่เข้ามาทำไมดูโซนเละหมดเลย โอ้โซนสวยๆเละหมดเลยทุกคน ใครวะน่ะใครมันทำอะไรของมันวะน่ะโอ้ โซนสวยๆเละหมดเลย นายจะทำแบบนี้ทำไมโซนมันก็สวยของมันอยู่แล้ว เป็นการปรับแต่งที่เละมากครับผม เฮ้ยแต่มันก็ปีนโอ้ ปีนได้ปีนได้ปีนได้แอบปีนเอ้า เออช่างมัน งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะแล้วก็ โอเค ย้อนคำพูดใหม่ ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเลื่อนเป็นทั้งหมด และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพราะว่า พี่ยังทำใจไม่ได้เกี่ยวกับรหัสเก่านะ <laughs> มันไม่เว้นแม้กระทั่ง รหัสไก่อ่ะเออ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ๊ย <laughs>